ไอ้บอลตรงนั้นมีคนมาแน่บอล ทางนู้นน่ะ
ไหนอะ
Yeah, boy.
เมื่อกี้เนี่ยกูเห็นมันอยู่ข้างในเนี่ยกูไม่รู้อะ
อืมอยู่สองคนน่ะ อยู่ไหนนี่
โอ้ยไอ้สัตว์ มึงเอากูใช่ไหมทิว
อันนั้นก็ไป
สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม พับจี จากที่ไหน ผมมีร้านเติม ยู ซี เกม พับจี มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ พับจี โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer
เจ็ดแม่โอ้ยเหี้ย แล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยไอ้เครื่องอะไรเนี่ย
ระเบิดระเบิดกำแพงไง
จริงดิ
อืม
ทำไงวะ
ก็ระเบิดกำแพงที่มันเป็นคล้ายๆอิฐอะ
อ๋อ แปลว่าเหมือนปลาดักไว้นะ
เออไอ้บ้านกูมีสกาแล้วบอล มีสองกระบอกเลย
กูมีลูกซองอยู่เลย
มาบ้านกูดิมีสกา มี เอ็ม เค
Watch out!
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย สกัดจีนสร้างภพเนี่ยแรงกว่านะ
สกาสสกายิงเร็วกว่า มันลงมันลงโซนไหนกันอะโซนโซนโซนซ้ายหมดเลยเหรอ ได้ยินเสียงแล้ว
อืม
ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว บอลอย่าเดินนี่นะเว้ย แถวตึกอะไม่รู้ตึกไหนสักตึกหนึ่งอะ
เฮ้ย ข้างๆกู
แป๊บนึงเพื่อน
ตัวตึกกูเลย
มาดิ
ข้างใน
กูกูเข้ามาแล้วเนี่ย เจ็บเจ็บแล้ว
เฮ้ยลบลบลบ บุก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  กดเลเซอร์ดีวะ
หมด
แมตช์นี้แม่งต้องใช้เลเซอร์ไอ้สัส หัวใจมาแล้ว
เออมาแล้ว รอก่อนหัวใจมาช้ายัง
ตรงไหนเพื่อน
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
อืมมี เอ็ม โฟร์ นะไอ้บอลบนเนี่ยได้ เอ็ม โฟร์ ยัง
เนี่ยกูได้แล้วเนี่ย
เนี่ยไอ้นี่มีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อกิฟซูมไป
กูเลเซอร์ดีกว่าใกล้ขนาดนี้
แล้ว scope มันไกลสุดแค่สามนะเว้ยแบบเนี้ย
ก็ดี ไปวิ่งเลยวิ่งขึ้นเขาเลยดีกว่า
เออ
ทิวทิวคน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 
Marked a location.
ตรงไหน
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่
ใกล้หรือไกล
นู่นเห็น mark กูละบนไกลไกลไกล
อ๋อไอ้บนกลมๆมานะ
เห็น mark เออเออนั่นแหละ
คือถ้าเขาหน่อย
ฮะ
ใช่เขาหน่อยจะจะจะอัดคลิป
ไหนเลย ไอ้แบ็กโซนจะลงวะ
มาแล้ว
เออไอทิวติดโควิดละ
เฮ้ยมีคน
ตรงไหน
นี่ที่เดิมเนี่ย
Watch out!
โอ้โหเหี้ยเลย อาร์ พี จี โลงเกินนี่อ่ะ
อ๋อชุดสีขาวที่กูกูใส่ชุดสีดำ แล้วไอชุดสีขาวก็เอามาแจกต่อ
คืออะไรวะ
เสื้อขาวก็นี่ไงไอไอเฟิร์สบิมในกลุ่มว่าไอเฟิร์ส ก็ไอเฟิร์สบอกว่ามันมันมันโควิด
นี่ snap snap ทำหาอะไรเยอะแยะ
ไม่รู้ในกลุ่ม
อุ้ย หลัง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  โอ้โหยังไม่ให้
ใช่ป่ะทำลายแน่นๆ เรียบร้อย ไอ้จ่า โดน โอเคแค่นี้แหละ ใช่อัดคลิปเลยครับผมติดโควิดแล้วครับทุกคน ใช่ครับไม่ต่อยแม่งแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอยู่ไหนวะ
กูไปเป็นนักบาส เอ็น บี เอ ละ
เอาเฮียไปนู่นละ
มีอะไรใหม่วะ
มีตอร์ปิโด เฮ้ยใครปาระเบิดวะ
อุ้ย ตอร์ปิโดไอ้สัส ไหนคนไหนเนี่ยขอดูไม่ขอดูหน้าตาเลยที่ใช่คนเดียวกันมา
คนละคนกัน
กูใช่เลย เอาเหรอ
สี่หมื่นเก้า
อืม
ไอ้เหี้ยคนมันไปไหนกันหมดวะรถก็ไม่มีแบบหานี่
เอโดนัทหา
นู่นไง โอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเตะปากนะให้หมากระจาย ทุกทุกคนสามารถ ยำเป็นมหันต
โอ้โหปาดหัว เช็ดเข้คมจัด หัวทุกเม็ดเน้นๆทุกดอก
เฮ้ย โอ้ยเฮีย ตรงนู้นว่ะตรง
Marked a location.
ตรงติงเขา
เออเออโอเครู้เรื่อง
ชิว
โดนหัวไปนัดหนึ่ง
ที่เหลือ
ที่เหลือหิน
อืม
Enemies ahead!
เดินกูเดินวัดเลยแล้วกัน วัดสดวัดสุด
ไปไปวัดวัดเลยดีกว่าไป
เดินวัดทำไมวะไม่มีงานวัดอ่ะ
อะ
เอาคูณสองมาละไกลสุด
โอ้อย่าเลยเพื่อนมึงไม่อยากคูณสามมาในกล่องอะมีอยู่นะเว้ย
ก็เนี่ยคูณสามเนี่ยกูถือแต่กูยิงยิงไม่โดนเลยฮะ ไปไหนเราก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ไงอุ้ยโอ้ยแหลมหลอมหลอม
นั่นไงสัตว์อยู่นี่
บอกเลยหวานเจี๊ยบยิงอย่างนี้หวานเจี๊ยบ นู่นไง นั่นไง
ใครกันนะ
ซ้ายบอล
เออแป๊บนึง
เข้าวงมา เฮ้ยที่ตอร์ปิโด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  อุ้ย
วงแรงเทวะ
แรงดิเฮ้ยยังไงมันมกกันอยู่งั้นนะเห็นปะ
เคเสี่ยวเลย
น็อก น็อกสอง โหยกูสเปรย์หัวแดนหมดอะมาดิ
รู้จักฟาโรห์น้อยไปหนู
เอาในหนาไปกิน
แตงโมด้วย
หมด เอายังไม่หมด
airdrop อยู่ตรงนู้นด้วย
Watch out!
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับ
ไอ้นี่คืออะไรวะตอร์ปิโดด้วยว่ะมันใช้ยังไงวะเนี่ยไอ้บอล
อ้าว
กูขอลองเอาตอร์ปิโดยิงมึงทีได้ปะ
ว่า มึงก็ยิงเบอร์สามเบอร์สี่ก็ได้เฮียยิงที่อะไรกูได้
เอา
แต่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 หมวยนั่น
เลยมัน
น่ะ
กูไม่รู้จักกูไม่ได้รู้จักเขาอ่ะกูรู้จักมึงอ่ะเพื่อน
ถอดลงไปนั่งไงเข้า
กินเข้าไป
โอ้โหตอร์ปิโดอันนี้มันคุ้นๆว่ะเหมือนเคยจับในกางเกง ของตัวเอง
กูรู้สึกกูเจอละน่าจะอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
Watch out!
อยู่ก็ยิงไปดิ ใช่ปะชัวร์ปะ
ใช่ปะวะ ไม่แน่ใจกูเห็นแบบๆเดินออกมาตรงใต้ตึก airdrop
เฮ้ยในอาร์ดอมีตอร์ปิโดป่ะวะบอลเอาตอร์ปิตอร์ปิโดให้หน่อยดิกูยิงกูยิงทิ้งไปแล้ว
Watch out!
ไอ้บอลมีตอร์ปิโดป่ะวะ
เฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ยคืออะไรอ่ะ อ๋อมากระสุนหนึ่งนัด
ตอร์ปิโด เออนั่นแหละนั่นแหละกูขอกูขอกูขอ
อ้าวเหรอ แล้วมันมีแค่กี่ลูกเนี่ยลูกเดียว
ลูกเดียวยิงเสร็จแล้วมันหายไปเลยเก็บให้กูหน่อยเก็บให้กูหน่อย
เนี่ย
เออเอามาเลยนี่แหละเพื่อนในกางเกงกูเท่านี้แหละ ไอ้บอลตรงนั้นมีคนมาแน่บอล ทางนู้นน่ะ
ไหนอ่ะ
Yeah, boy.
เมื่อกี้เนี่ยกูเห็นมันอยู่ข้างในเนี่ยกูไม่รู้อ่ะ
อืมอยู่สองคนน่ะ อยู่ไหนนี่
โอ้ยไอ้สัตว์ มึงเอากูใช่ไหมทิว
อันนั้นก็ไป
ไม่กูลองอะไรอยู่เฉยๆไงลองระยะลองระยะ
ทีม วิจิ
เฮีย
ที่เป็น
กูว่าโดนวงตายว่ะตัวสุดท้ายอ่ะมึงเชื่อกูป่ะ มาโดนโซนตายร้อยเปอร์เซ็นต์ มึงเชื่อกูเพราะถ้ากูเล่นไก่ซันก็เป็นอย่างนี้แหละไม่ใช่มันมาอยู่ในบ้านนี้นะเว้ยบ้านเทเลทับบี้นะโอ้โหเนี่ยกูเดินอ้อมแบบมาสามสิบห้าล้านรอบแล้วเนี่ยเพื่อน โอ้โหโดนโซนร้อยเปอร์เซ็นต์
ล็อกหัว
มันโดนนี้มันจะตายเปล่าวะ
ตาย
เออตาย ลองลองลองไงลองอยากรู้อยากรู้
ถ้าเกิดเรายิงใส่ระเบิดจะเป็นอะไรปะ
ไม่เป็นไร
ใช่เหรอ
เห็นไหมกูบอกแล้ว
เออ
ใช่
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู